สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 14 ค่ะสำหรับผลงานแนวทางนะคะ ของงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 วันนี้ก็มาพบกันดึกนิดนึงเนาะพอดีแอดก็เพิ่งถึงบ้านนะคะ กลับจากต่างจังหวัดก็มาถึงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ ก็เลยมาทำคลิปให้นะคะ ก็มีทั้งข้อมูลเลขเด่นแล้วก็เลขดับที่ FC ถามหากันมามากมายเลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในชุดนี้ มีเลขอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นค่ะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของศรีสะเกษกันเองก่อนเลยนะคะ ข้อมูลชุดนี้ที่แอดเจอมาค่ะ ก็เป็นเด่นบนล่าง สูตรแรกของเขาก็จะให้เลข 5 ส่วนอีกหนึ่งสูตรจะเป็นเด่นบน 10 หน่วยนะคะ สูตรนี้จะให้เลข 4 กับเลข 7 ชุดต่อมาจะเป็นเน้นล่างของเขานะคะ ก็อันนี้เด่นบนล่างค่ะ ประธานโทษก็จะให้เลข 8 ส่วนหลักร้อยบนสูตรที่ 1 ของเขาจะให้เลข 1 เลข 2 เลข 7 สูตรที่ 2 จะให้เลข 1 กับเลข 9 FC ท่านใดที่ติดตามอยู่นะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะไม่รู้ว่าใช่ที่ตามหาหรือเปล่า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของขุนพี่พรเด่น 10 หน่วยบนค่ะ 3 ตัวแนวทางงวดนี้ให้เลข 0 เลข 2 แล้วก็เลข 4 แอดก็ขอบคุณของขุนพี่พรด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นร้อยบนของรัชนกมีโชค แนวทางงวดนี้จะให้เลข 4 เลข 1 แล้วก็เลข 5 ค่ะ ของรัชนกก็เริ่มปล่อยข้อมูลชุดบนมาบ้างแล้วเนาะใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ไป ดูเป็นแนวทางได้เลย ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดเก้ค่ะเป็นโกนะคะ ก็รันชุดบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มา 2 ตัว เลข 2 ก็เข้าไปหลักร้อยสลากออก 207ประธานโทษค่ะ 209 ส่วนแนวทางงวดนี้รันชุดบนค่ะ ของเขาจะให้เลขเด่นคือเลข 0 เลขรองคือเลข 5 อีกหนึ่งข้อมูลนะคะจะเป็นภาพพื้นหลังสีม่วงค่ะ ข้อมูลชุดนี้นะคะ แนวทางงวดที่แล้วค่ะรันชุดบนให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก209ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลข0เลขรองให้เลข3นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดเก้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาก็จะเป็นผลงานของ @ยืน ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็ เด่นหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยค่ะ ก็เข้าไปเพียงแค่หลักหน่วยนะคะ สลากออก209หลักร้อยกับหลักสิบก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้หลักร้อยของ @ยืนให้เลข7ส่วนต่อมา10บนจะให้เลข0เลข1เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข6ชุดหน่วยบนให้เลข2เลข3เลข6แล้วก็เลข8แอดก็ขอบคุณของ @ยืนด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของฝันเป็นจริงค่ะ แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล2ตัวจะให้78 79 75ตัวชอบก็คือ78กับ79นะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นรางวัลที่1นะคะ ก็คือเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ข้อมูลชุด3ตัวจะให้583 2ตัวจะมี83 58แล้วก็53ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นเด่นบนนะคะของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข9ตัวเจาะตัวกันก็คือ28อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นเด่นบนของเขาให้เลข9เลข2แล้วก็เลข8ต่อมาจะเป็นตัวจับคู่ของเขานะคะ เด่นบนก็คือให้เลข2จับคู่2ตัวจะมี28 29ชุด3ตัวก็จะให้928 924 284 280 240 940 980 984แล้วก็840ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยไม่ชอบก็ผ่านแอดก็ขอบคุณของเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นเลขตารางของอาจารย์คมค่ะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่นะคะ สลากออก209เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขในตารางของอาจารย์คมให้เลข6เลข3เลข0เลข7เลข5เลข1แล้วก็เลข8 จริงๆชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็เม้นกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ ของอาจารย์คมค่ะ เราก็มาดูของโครงสร้าง2ตัวบนล่างของเขากันต่อเลย แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะเขาเข้าไปทั้งข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะ 51 ก็ไปออกข้อมูลชุดล่าง ส่วน 09 ก็ไปออกข้อมูลชุดบนค่ะ แนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เจาะข้อมูลของเขาก็จะให้ 35 36 37 38 39 52 56 57 58 59 61 62 64 67 69 91 92 94 97 98 02 03 05 09 แล้วก็ 06 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ผลงานต่อมาเรามาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลย ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับหลักร้อยของแอดมุก แนวทางงวดนี้จะให้เลข 5 กับเลข 6 แอดก็ขอบคุณของแอดมุกด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของคนวันอังคารนะคะ ดับแต้ม10หน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 09 ค่ะ รวมกันได้แต้ม 9 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้ม10หน่วยบนของเขาให้แต้ม 1 ตัวเจาะจะมี 10 01 29 38 47 56 65 74 83 แล้วก็ 92ส่วนต่อมาจะเป็นดับแต้ม10หน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก 51 รวมกันได้แต้ม 6 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของเขาให้เลข 2 ตัวเจาะจะมี 02 11 20 39 48 57 66 75 84 แล้วก็ 93 FC ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของคนวันอังคารด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นดับบนนะคะ ทุกหลักของนนทรีแนวทางงวดที่แล้วให้เลข 3 มา สลากออก 209 นะคะ ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้ตัวเดิมคือเลข 3ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข 0 มา สลากออก 51 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข 8 แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ 10 บนนะคะของผีเสื้อเทวดาให้โชค แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 5 กับเลข 9 มา สลากออก 209 หลัก 10 ออกเป็นเลข 0 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 บนของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลข 3 กับเลข 8 ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 4 มา สลากออก 51 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลข 0 ต่อมาจะเป็นดับ 10 ล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 6 มา สลากออก 51 หลัก 10 ออกเป็นเลข 5 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 ล่างของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลข 6 ชุดต่อมาจะเป็นดับพิฆาตของเขานะคะ เป็นตัวเจาะค่ะ ข้อมูลชุดดับบนแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก 09 นะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนข้อมูลชุดล่างให้มาก็ไม่ผ่านค่ะ สลากออก 51 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ก็ข้อมูลของเขาให้มาก็จะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะแอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ